เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
เป็นไงพลอยใส เห็นว่าไปร้องเพลงเรียรายเงินช่วยเด็กไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ
นี่สำลีบอกแล้วว่าให้คุณพีมาบริจาคแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
โอ้โห ถ้าคุณพีมาเขาบริจาคเนี่ยเขาก็บริจาคเพราะว่าความสวยของพี่ เพราะว่าอยากจะได้หัวใจพี่ มันไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ พี่รับไม่ได้หรอก
โอ้ กล้าคิดนะ
เออ
แต่นี่ผมมีเรื่องอยากจะให้คุณฟังคือว่า
พี่สำรวม นี่ไหนบอกว่าญาติของพี่จะมาขอพักอาศัยกับเราสักพักไงอ่ะ มายัง
มาแล้ว พี่ให้ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ข้างบนน่ะ
อารมณ์เสียจริงๆ ไม่ได้เรื่องโมโหจนน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วมันทำไปได้ยังไงเนี่ยลูกผู้ชายอกสามศอกนั่นไปแพ้เขาจะไปไถนาดีไหม
พี่เพชร แพ้ใครมาพี่
ไอ้จอร์จมันแพ้กับเธอรถไถ
เธอรถไถคุ้นๆนะเนี่ย
คุณตรงไหนเกิดมายังไม่เคยเจอเลยตางี้นะปูดยังกระตูดไก่ส่วนหน้าเนี่ยเวลาเพเยอยิ้มนะเหมือน เหมือน ปลาดุกติดเบ็ดอ่ะ
เออไม่ใช่หรอกหน้าเหมือนถนนลูกรังตอนฝนตกอ่ะ
เออนี่ยิ่งเวลาร้องเพลงนะโอ้โหเสียงทุเรศมาก
แบบนี้เหรอคะ รักแท้รักที่กระเทยกระเทยหน้าเย็น
ใช่
เฮ้ยกระเทยรถไถ อย่าเย็น
เออไม่ใช่จะว่านะแต่ว่าเห็นด้วย ที่แท้พี่ไข่มุกคนสวยนั่นไงก็เป็นญาติกับพี่สำรวมนี่เองนะครับพี่เทวันครับ
อย่าเสียงดังสาธุเดี๋ยวพวกมันได้ยิน
ใครได้ยินเหรอครับ นุ่น เอ้า น้องผู้ชายคนนั้นนั่นมันเป็นเด็กที่พลอยใสกำลังออกเรี่ยรายหาเงินเรื่องทุนเงินศึกษาให้อยู่นี่ครับ แล้วผู้ชายคนนั้นเขามามาทำอะไรเหรอครับพี่
มามอบทุนมั้ง
ก็ได้ก็สแกนดูสิสาธุ ครับครับครับ เฮ้ย นั่นมันพวกขายยาบ้านี่พี่ พี่เทครับแต่ว่า ชุมชนเราก็ปลอดยาเสพติดมาตั้งนานแล้วนี่ครับ
แต่นั่นมันก่อนที่เราพีมะภูตระจะเข้ามาเป็นใหญ่ที่นี่
<laughs> ก่อนที่เราพีมะภูตระจะเข้ามาเป็นใหญ่ที่นี่ <laughs> ขอโทษนะ กี่ครั้งเหรอที่นายชนะอ่ะ
ถ้าครั้งนี้ก็ครั้งแรกอ่ะเฮ้ย นี่ท่านเทวดา ท่านอย่าลืมข้อหนึ่งสิ ว่ามนุษย์เนี่ยนับถือเทพเจ้าที่ชื่อเงินตราเนี่ยยิ่งกว่าสิ่งใด
เออนั่นน่ะสิเผลอๆนะอาจจะนับถือมากกว่าพวกเราซะอีกอะ
พี่เทวันครับมันใช่เวลามาเคลิ้มไหมเนี่ย
ถ้างั้นเอางี้ดีกว่าท่านเทวดาทั้งสอง เรามาพนันกันไหม ว่าเจ้าเด็กคนนี้ จะแพ้ต่ออำนาจชั่วของเราหรือเปล่า เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ สงสัยเราจะชนะนะ
เอาในเพชรยังไม่เลิกเหวี่ยงใส่ไข่มุกเขาอีกเหรอ ยังไงเขาก็เป็นผู้หญิงนะ
พี่ไข่มุก ขอโทษพี่เพชรเขาสักสิพี่ที่ไปล่วงเกินเขาน่ะ
ยะถาวริวหาปุรา
ไม่
ไม่ใช่ ก็มันคุณน่ะ ยิ่งตอนทำบุญร้อยวันยิ่งได้ยินบ่อยๆอ๋อเวลาทำบุญไปให้หนูอ่ะอย่าทำวันฝนตกนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้า ฝนตกทูบดับกินไม่อิ่ม
มีถนน
ฉันละเหนื่อย พี่สำรวมเนี่ยจะมีญาติที่ปกติปกติบ้างกับเขาสักคนไหมเนี่ย
แหมทำเป็นว่าเขาตัวเองปกติตายแล้ว ทีนี้
เดี๋ยวจะโดนนะ
พี่ คือพี่ไข่มุกน่ะเขารอคณะนางโชว์เรียกตัวเข้าทำงานน่ะก็เลยมาขอพักอยู่กับเรา ไม่นานหรอกนะ
เออใช่นี่พี่เพชรพี่ไข่มุกเขามีฝีมือด้านการฟ้อนรำนะพี่ไข่มุกโชว์เลย
เตี่ยรงสารวันเตี่ยรง เตี่ยรงสารวันเตี่ยรงเตี่ยรงเรวสารวันเอ้ย
มาร้องเพลงนี้ได้ไงร้องได้เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงร้องเพลงนี้ร้องเพลงว่าพี่เพชรนี่หว่า
ใช่แกด้วย ไม่ต้องมาโยนให้ฉันคนเดียวเลยฟังให้ดีนะแกฉันจะต่อคอกันนะยังสูงไม่เท่าติ่งหูคนเลยไอ้เตี้ย ฟังให้ดีนะเว้ยที่ตำหนักเนี่ยเขาไม่รับแก้บนด้วยการลำผีตาโขน
พี่เพชร เยอะไปแล้วนะเน่ ตกลงจะให้เขาอยู่ไหม
ให้ก็กลัวเด็ก
เหรอ
อยู่ได้เลย
โอ้ยนึกว่าแน่
เออเนี่ยพี่ไข่มุกพี่คิดได้ยังอ่ะระหว่างรอเขาเรียกตัวทำงานเนี่ยจะทำอะไร
พี่ก็จะเอาตัวเข้าแรก ไม่ใช่แรกแบบนั้นใครจ้างพี่ทำงานพี่ก็จะทำเอาเงินมาเก็บไว้
โอ้โห แล้วใครเขาจะกล้าจ้างดูจากร่างกายนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปโดนตัวเนื้อต้องยุ่ยติดมืออย่างแน่นอน
เออเออสำรวม บอกเจ้าของตำหนักเขาติดแอร์พี่ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
พี่รอเดี๋ยวพี่เน่า
อ่ามาแล้วจากก๋วยเตี๋ยวที่สั่งสดๆร้อนๆเลย
โก
อะไร
ขอบใจโกมากนะที่ช่วยเหลือย่าฉันน่ะ เอางี้ไหมให้ฉันหอมแก้มโกสักฟอดถือเป็นการขอบคุณเอาไหม
โอ้ยเอาหน้ามาใกล้ถามว่าจะคำไหมว่าว่าอยากได้หอมจากลิ้นหรือเปล่า
เห็นไหมโกว่าการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยมันสบายใจกว่าเยอะ โดยเฉพาะผลตอบแทนจากสำรวมนะ <laughs> อ่ะ มาโน่นไล่พวกก่อกวนโดยไม่หวังผลตอบแทนนะ
ก้า ไอ้ก้า
อะไร
ได้ข่าวว่าเอากระเทยมือปืนลบพระจันทร์มาเป็นคนลวกก๋วยเตี๋ยวเหรอฉันจะบอกให้นะว่าไม่มีใครกินหรอก
ใช่
เอาเอา เพชร
นี่ ว่าให้มันทำงานสำคัญกว่านั้นอีก
อะไรอ่ะโกขา โกขา ส้วมที่เต็มมาหนูจะกายให้แล้วนะคะ
โอ้โห นี่ใช้หลอดดูดเหรอ
เปล่าใช้ปากเนี่ย ปากปั๊มนี่ต่างหากส้วมมันเต็มหนูก็เลยปั๊มปั๊มลงไปส้วมก็ลงไปหายตันแล้วยีโก เออโก
อะไร
ไอ้ตะกร้อลูกก๋วยเตี๋ยวที่โกทำตกเลยโถส้วมมาโกล้างยัง
ยังไงเนี่ย โอ้โห นี่ อีตาเพชรอีตาจอด ถามตรงเหอะนี่เนี่ยมาป้วนเปี้ยนวุ่นวายไข่มุกกันทำไมวะ อ่าอย่าบอกนะว่าลือสองคนแอบชอบอีอยู่อ่ะ รสนิยมพวกนี้เนี่ยอันตรายจริงๆ
ไงครับพลอยใสไม่ร้องเพลงหาเงินช่วยเด็กแล้วเหรอ
ไม่ร้องแล้ว
เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ่อก็ก็ก็ดีนะครับคุณจะได้ไม่เหนื่อย
ไม่ได้ร้องอย่างเดียวนะ แต่จะเต้นด้วยเย้
พี่พลอยใส พูดคนเดียวอีกแล้วเหรอ เออนี่ก็พอพี่อะทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ยแหละดูสิเนี่ยตอนเนี้ยแมวสักตัวเดินผ่านยังไม่มีเลยเงียบกริบเชียว
อุ๊ยสำลีไม่เงียบกริบนะลองฟังดูดีๆแซ่
เฮ้ยแต่พอลองฟังดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เงียบสักทีเดียวนะพี่ลองดูดิดูดิดิเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะมีเสียงจิ้งหรีดดังเป็นระยะระยะด้วยอะ
ใช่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 
เป็นเพราะทำเลหรอกอย่าฉันถึงไม่ได้รับเงินบริจาคเนี่ย ย้ายที่ดีกว่า ที่นี่ไม่เฮง ตามมาเร็ว
อ๋อแล้วใครถือกล่องอะ
แกน่ะสิสำลีมาเร็ว
อุ้ยเหวี่ยงอ่ะเหวี่ยงอ่ะไปแล้วสำลี เหวี่ยงอ่ะ
ว้าย
สงสารคนในชุมชนนี้จังเลยอ่ะ
น็อต เป็นไง คิดหาทางหาเงินไปถึงไหนแล้วเนี่ย ผม ปรึกษาพี่ได้ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยน็อตเดี๋ยวสิ รีบเรียกเข้านะเดี๋ยวไม่ทันเวลา ไปเลย
น็อต นี่พี่มา นายเลิกยุ่งกับเด็กคนนี้สักทีได้ไหม
อืม แล้วนายมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันฉันไม่ใช่ลูกกระจอกนายนะ
แล้วถ้านายเป็นลูกกระจอกฉันล่ะ
ได้เลยครับลูกพี่ผมไม่ได้ผมจะมายุ่งกับเด็กคนนี้ต่อไปเลยครับ
นี่ท่านเทวดา นี่จอมมารนะไม่ใช่เพื่อนเล่น แล้วจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าเด็กคนนี้จะเป็นคนเลือกเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในเรื่องชั่วๆที่ฉันเนี่ยเป็นคนมอบแนวทางไว้ให้ <laughs> แต่ฉันว่าเลือกแน่ๆ
น้อยใจตัวเองเหลือ
ตัวเองหรืออนา ตกเป็นตาความรักมันหนักสมองเจอความรักเพราะคุณน้ำตานองสุดสมองนอนน้ำตาเหมือนกาดำ
เต้นมันมากหนู
ดำหรือแดง
มันน่ากลัวมาก
หรือแดงก็
เอาแบบใสๆไม่มีเหรอ
ยังมีเพลงสตริงอีกนะเสีย
เป็นไง
รักแท้รัก
รักคืออะไรกับกระไส้พุงหรือรักกางเกงที่หนึ่งก็ดูสวยดี
แต่ไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง สวยดี
มันกว่าเดิมอีก
รัก
มันน่ากลัวกว่าเดิมอีก
เสีย แสดงว่าเสียรับหนูเข้าทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ได้เลยมีข้อแม้ฆ่านางสำรวมให้ตายไปสักก่อน
สำรวมมา ไม่เจ็บหรอก
ไอ้ไอ้ไอ้พอแล้วกวงล้อเล่นเฉย
ฉะนั้น ก็ต้องเป็นแก เสียกวงตาย ล้อเล่น เห็นไหม หนูว่ามีอารมณ์ขันรับหนูเข้าทำงานเถอะ แล้วหนูจะยอมเสียทุกอย่างเลย
ยอมทุกอย่างแน่นะเพราะนั้นตอนนี้ไปตัดเล็บขบทิ้งซะก่อนเนี่ย
แน่ ฟันหนู เสียไม่รับหนูไม่ว่านะเสียจะเอาความสวยของหนูมาล้อเล่นสิ
เฮ้ย กระเทย
มองเป็นผู้หญิงเหรอ กระเทยค่ะรูปได้คำได้เลยนะคะ
กูไม่ชอบให้กระเทยมาชน กระเทยอยู่ที่ไหน มันต้องพัง
พังร้านเลยดีสมน้ำหน้ากวงจะได้มีเวลาพักผ่อน เย้ พังร้านกวง
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา